สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็ วันนี้มาเคลียร์ประเด็นเรื่อง อาการแพ้ของสบู่ทับทิม นะครับ อาการแพ้ของสบู่ทับทิมบางคนแพ้สบู่ทับทิมนะครับแพ้สบู่ก้อนนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไรเพิ่งสระผมมานะครับกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานนะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนนะครับผม เบื้องต้นนะครับขออธิบายให้ฟังก่อนว่าสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนผิวแห้ง ผิวมัน นะครับ ไม่เกี่ยวกับสีผิวนะผิวแห้งกับผิวมันนะครับ สบู่ก้อนนี้เหมาะที่สุดนะครับเหมาะที่สุดกับคนที่ผิวแห้ง นะครับ แต่ถามว่าคนผิวมันเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ต้องมีแบบ อะไรเสริมนิดหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยควบคุมความมันของผิวหน้าเรานะครับ ผิวแห้งนะครับ ใช้ดีมาก ใช้ดีมากใช้ดียังไงนะครับเพราะว่า ในสบู่ก้อนนี้มีมอยเจอไรเซอร์นะครับสบู่กลีเซอรีนนะครับต้องอธิบายก่อนว่าสบู่กลีเซอรีนทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับทุกชนิดนะครับที่เป็นกลีเซอรีน 100% นะครับ จะมี มอยเจอไรเซอร์ 100% นะครับมอยเจอไรเซอร์คืออะไรคือตัวที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะครับทำให้ความชุ่มชื้นในผิวเนี่ย เยอะ นะครับผิวไม่แห้งนะนี่คือมอยเจอไรเซอร์ นะครับแล้วผิวมันล่ะผิวมันที่มีปัญหาตอนนี้เกิดจากสาเหตุของสบู่ใช่ไหมใช้แล้วแพ้ใช้แล้วเป็นสิวใช้แล้วหน้ามันง่าย ใช่ครับ เพราะส่วนใหญ่ของคนผิวมันเนี่ยหน้าเขาหรือว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะมีมอยเจอไรเซอร์เยอะอยู่แล้ว นะครับชั้นผิวเนี่ยสามารถผลิตไขมันหรือว่ารูขุมขนของผิวน่าจะกว้างกว่าคนที่ผิวแห้ง นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการขับไขมันที่อยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาเร็วกว่าปกติ นะครับผม แต่ สบู่ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วย นะครับตัวช่วยช่วยอะไรช่วยให้มันขับได้เร็วกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะมากนะในสบู่ก้อนนี้นะครับมีมอยเจอไรเซอร์เยอะมาก นะ มี อะไรนะเขาเรียก คอลลาเจนมีคอลลาเจนนะครับช็อตไปนิดนึงนะนอนดึกนะครับ ก็มีคอลลาเจนนะครับมีกลูตาไทโอนนะครับที่สำคัญเนี่ยไอตัวที่ทำให้ทุกคนคิดว่าแพ้เนี่ยคือ โปรตีนจากเมือกหอยทาก นะโปรตีนจากเมือกหอยทากตัวเนี้ยเมือกหอยทากเนี่ยจะเป็นตัวที่เคลือบและทำให้ เนี่ยอย่างเงี้ยหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นได้นาน นานกว่าปกตินะครับพอมันเคลือบเสร็จเนี่ย บางคนทำงานที่ทำให้แบบหน้ามันเร็วนะครับก็ทำให้แบบรูขุมขนเนี่ยอุดตัน นะหรือว่าทำให้เกิดสิวได้อันนี้ก็ถ้าจะแก้ปัญหาเลยก็คือขอให้หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ถามว่าใช้ไปสักพักเนี่ยรูขุมขนกระชับ นะครับรูขุมขนกระชับลงนะก็ทำให้หน้าดูเรียบเนียนมากขึ้นสำหรับสบู่ก้อนนี้ นะครับก็ประเด็นที่จะพูดนะครับก็คือเกิดจากสาเหตุนะครับของผิวมัน นะผิวมันทำให้ สิวเกิดขึ้นง่ายนะครับก็ เทคนิคของผมนะครับวิธีการที่ดูแลรักษาผิวหน้าผมเวลาก่อนจะออกไปทำงานล้างหน้าทำอาบน้ำทำอะไรเสร็จนะครับทำภารกิจในห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาบน้ำเสร็จ นะ หน้ายังไม่แห้งนะครับหลังจากที่ใช้สบู่เสร็จแล้วนะครับหน้ายังไม่ทันแห้งก็ซับซับซับหน้านะครับไม่ถูนะครับหลายๆคนถูถูถูหน้าการถูแล้วการใช้ความรุนแรงกับผิวหน้าเราเนี่ยจะเกิดแผลที่เรามองไม่เห็น นะครับเกิดการอักเสบของผิวหนังพอเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดสิวง่าย นะครับก็พยายามใช้ผ้า เป็นผ้านิ่มๆนะครับซับน้ำให้แห้งๆพอหมาดๆเสร็จแล้วทาด้วยครีมบำรุงหรือว่า เป็นครีมกันแดดอย่างผมเนี่ยใช้ครีมกันแดดที่ควบคุมความมันผมก็เป็นคนหน้ามัน นะครับหน้ามันสิวมีครับมีใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีสิวเหมือนกันแต่ผมใช้ครีมกันแดดที่แบบ ควบคุมความมันนะครับก็หลายๆยี่ห้อก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันเนาะว่าเลือกใช้ดูแล้วกันว่ายี่ห้อไหนจะดี นะครับสำหรับครีมกันแดดนะ แต่เบื้องต้นนะครับในการล้างหน้าของผมเนี่ยล้างจนถึงรูขุมขนเนี่ยเพื่อจะล้างรูขุมขนและทำให้รูขุมขนกระชับนะครับดูหน้าเรียบเนียนมากขึ้นเนี่ยดูหน้าสว่างกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ยผมใช้ทั้งตัวนะไม่ได้ว่าใช้เฉพาะหน้านะครับ ก็นี่เลยนะครับสบู่ทับทิมนะในแบรนด์ไรวดาคลีนบิวตี้ นะครับก็ ขอเคลียร์ประเด็นนะครับสรุปเลยแล้วกันขอเคลียร์ประเด็นสำหรับ ผิวหน้าของแต่ละคนนะครับสภาพผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับสภาพผิวในแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ บางคนผิวมัน แพ้ง่ายนะครับก็หลีกเลี่ยงถ้าอยากใช้หรืออยากลองนะครับก็แนะนำให้ตามด้วย ครีมหรือเซรั่มที่บำรุงผิวนะครับทำให้ ผิวหน้าเราเนี่ยดูชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มันนะครับหรือครีมกันแดด ที่มีส่วนผสมทำให้ผิวหน้าเราแบบ ยังไง ควบคุมความมันได้นะครับ นะ ก็เคลียร์ประเด็นเรื่องนี้นะครับแต่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะครับก็ ลองดูได้ครับ กับสบู่ทับทิม นะครับในแบรนด์ไรวดาคลีนบิวตี้ราคา 89 บาทนะครับเดี๋ยวผมจัดโปรช่วงไลฟ์สดนะครับสอนก้อนส่งฟรีนะครับนะเดี๋ยวไลฟ์สดตาม Facebook นี่เลยนะครับที่จะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ Facebook นะเดี๋ยวจะแจ้งกดติดตามไว้นะครับกับสบู่ทับทิมในแบรนด์ไรวดาคลีนบิวตี้ใช้ดีนะครับใช้ดี โพสต์ ขายโพสต์สภาพผิวโพสต์ขายสร้าง story ของตัวเอง น นะครับ ว่าเอ้ยก่อนใช้เป็นยังไง ระหว่างที่ใช้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ และขายมาเป็นตัวแทนมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ก็ 89 บาทครับสำหรับคนที่อยากลองนะครับ 89 บาทไม่แพงครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสายขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ